ชี้แนะก็คือว่าการที่เราเรื่องคู่ครองอะไม่ว่าจะที่แม่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่ากรณีที่ว่าไม่ว่าจะมีสามีแก่สามีหนุ่ม หรือว่าภรรยาแก่หรือภรรยาสาวไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นคู่ของเราจะเป็นชายกับชายหรือหญิงกับหญิงอะ เราไม่ต้องไปแคร์ใครนะ มันคือความเป็นตัวเรา มันคือความสุขของเราและมันคือชีวิตเราเข้าใจปะมันคือชีวิตเรา ที่แบบว่าและยุคทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่ยุคอดีตที่โบราณโบราณยุคทุกวันนี้เขาเปิดรับหมดแล้วแล้วก็เป็นความเรียกว่า ธรรมธรรมดาไปแล้วเข้าใจปะแต่บางคนเนี่ยยังยังกลัวยัง มีครอบครัวที่ไม่ยอมรับหรือว่ากลัวที่ทำงานหรือว่าสังคมไม่ยอมรับ ก็ไม่กล้าแสดงออกแล้วทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยรู้สึกน้อยใจ หรือว่าไม่กล้าเปิดตัวเราหรือว่าอะไรเงี้ยกับครอบครัวหรือว่าที่ทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย แม่อยากให้ให้มองที่ความสุขของเรามากกว่าอย่าไปมองอย่าไปเอาเรียกว่าสังคม คนรอบด้าน มาทำให้ชีวิตเราสุขหรือทุกข์นะสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่เรานะอยู่ที่เราเลือกไม่ใช่ให้เขามากำหนดว่าเรา มาพอมีใครพูดปุ๊บเรารู้สึกไม่ดีแล้วเราทุกข์แล้ว เราก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันเหมือนกับว่าการที่เราจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีหรือว่าทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเรามีคนมาพูดว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในสิ่งที่เป็นตัวเรานะ ความเป็นตัวเราน่ะเราต้องสร้างความชัดเจน ความชัดเจนในตัวเราแล้วก็ การที่อยู่กับคู่เราเนี่ยแล้วเราชัดเจนแล้วเรียกว่ามีศีล มีธรรมไปทางเดียวกัน ไปไหนไปทำบุญด้วยกันทำดีด้วยกัน รักกันดูแลกันเนี้ยมันมีความสุขนะ แล้วมันจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ รุ่นหลังให้กับเรียกว่าคนอื่นๆ แล้วมันเป็นอะไรที่เรียกว่าแม่ก็มองว่าอย่างคู่ชายกับชายหญิงกับหญิงอะ มันเป็นอะไรที่รู้ใจกันมากกว่าผู้ชายกับผู้หญิงด้วยซ้ำนะ ในทุกวันนี้ที่เห็นหลายๆคู่อะว่าเขาอยู่แล้วมีความสุขอะ แล้วมันก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าอะไร ที่แม่พูดแล้วว่าการมีชีวิตคู่ไม่ได้อยู่ที่การที่มีเพศสัมพันธ์นะ มันอยู่ด้วยความรักความเข้าใจนะไม่ใช่ว่าจะต้องเรื่องเพศนะมันไม่มีเรื่องเพศแล้วนะ ลูกเข้าใจยัง ไม่ใช่เรื่องเพศแล้ว การมีคู่อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยความรักความเข้าใจและดูแลกันห่วงใยกันใส่ใจกันและเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรเป็นทุกอย่างให้กันและกันเนี่ยแล้วเราจะอยู่ด้วยกันยัน แก่ยันเฒ่ายันตายจากกันเลย เพราะว่าถ้าเรา มาทางธรรม เรารักษาศีล เราก็จะไม่มีชู้ไงเราก็จะไม่นอกใจ แล้วเราจะไว้ใจกันแล้วก็ มันจะเชื่อใจกัน ทุกอย่างถ้าเกิดเราอยู่ในศีลห้าน่ะ มันก็จะไม่มีการออกนอกกรอบ แล้วชีวิตเราก็จะราบรื่น เราก็จะมีแต่ความเจริญ และความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะลูกนะ มั่นใจเนาะ ในการที่เราจะครองคู่นะ ให้รู้ว่า การมีชีวิตคู่แท้จริงคือความสุขที่ใจเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่างกายอะ ไม่ใช่ การที่ต้องเสพสุข การที่ว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไร บางคนไม่เข้าใจไง พอยิ่งการเป็นคนมีองค์ปุ๊บ อ้าว มีองค์แล้วมีคู่ได้ไหม มันจะไม่เกี่ยว การจะมีคู่ถึงจะมีความรัก จะหอมจะกอด หรือว่าจะมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไร นั่นก็คือความเป็นมนุษย์ เข้าใจไหมลูก แต่เราไม่เอา ไม่ให้เอาความเป็นมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรมาเป็นชูว่าการเป็นคู่ครองนะ ที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วจ้องจะมีแต่ตัณหา <chuckles> มีแต่ตัณหาราคะอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อยู่ด้วยกันคือการที่ใส่ใจกันดูแลกัน ช่วยเหลือกันใน ในมุมที่ทุก ที่อีกคนหนึ่งทำไม่ได้ อีกคนหนึ่งทำได้ อีกคนหนึ่งทำไม่ได้อะ อย่างเช่นแม่เงี้ย แม่ไม่สามารถเดินไฟได้ ไม่สามารถทำอะไรที่ใช้แรงงานได้ พ่อก็ทำแทนใช่ปะ เหมือนอะไรที่แม่ทำกับข้าวหรือว่าอะไรที่เป็นผู้หญิง ก็เหมือนช่วยกันคนละด้านน่ะ แต่แม้แต่ผู้ชายกับผู้ชายก็เหมือนกัน ทำแทนกันคนละด้านเหมือนกัน ถนัดกันคนละอย่าง หรือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี้ย อีกคนหนึ่งเข้มแข็งฮะ อีกคนหนึ่งก็อ่อนหวานกว่า มันก็คือความสมดุลให้กันแหละ แม่ก็เชื่อว่าการที่เราเป็นคู่กันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศใด หรือว่าอายุเท่าไหร่ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย สำคัญที่ใจแหละ แล้วก็ความมั่นคง ที่เรามีทัศนคติตรงกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มี เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเมื่อไหร่นะ มันก็จะไปจากกันในที่สุดหรือว่าหมดบุญหมดกรรมกันนะ สุดท้ายมันก็ต้องไปไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะ เข้าใจปะ แล้วก็ให้มองเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติด ไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่าทุกข์ใจเรื่องคู่รัก เมื่อเลิกลากันก็ให้อภัยกัน แม่สอนลูกศิษย์ทุกคนนะ ไม่ให้ไปแบบละลานหรือไปอาละวาดไปทำร้ายกันนะ ถ้าเราถึงเวลาถ้าเราจบกันแล้วไปด้วยกันไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงกัน เอาง่ายๆ ก็ต้องแยกย้าย ให้โอกาสกันไปเจอคนใหม่ ไปรับกรรมกับคนใหม่กันละกันนะ <chuckles> อันนี้เราคิดบวกนะ
ค่ะ
เข้าใจยัง แล้วเราก็จะมีความสุขเองแหละ เพราะว่าทุกอย่างอะ ถ้าเราหมดวาระกรรม ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นคู่แฟนกัน เพื่อนกัน หรือว่าแม้แต่แม่กับลูกศิษย์อะ ถ้าหมดบุญหมดกรรมกัน มันก็ต้องไปจากกันอยู่ดี มาเพื่อได้นำทำหน้าที่ชั่วคราว เหมือนเรามีคู่เนี้ย เคยเห็นปะ อะ อย่างลูกมีตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ย เราก็ต้องเคยมีแฟนใช่ปะ เหมือนช่วงเวลาหนึ่ง เรากับเขาเคย ต้องมาดูแลกัน ใช่ไหม ต้องมาห่วงใยกัน แล้วพอหมด หมดวาระมันก็ต้องจบ มันเป็นกะ มันเป็นเวลา เรียกว่าเป็นไปตามกาล เมื่อหมดวาระมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะลูกนะ เข้าใจนะ สาธุลูก